เชิญเชิญ เชิญทุกท่านกราบเชิญ เชิญเชิญเชิญร่วมดำเนินเข้าสู่พิธี ขอเชิญเทพเทวาทุกท่านมารวมพิธี เจ้าของตำหนักแสนยินดี เทพเทวีเชิญท่านมาเชิญองค์พระศิวะเจ้าร่วมด้วยเกล้าพระแม่อุมาพระพิฆเนศผู้นำพาความสำเร็จเนือสวัสดี พระขันธกุมารสุขสำราญทุกถิ่นที่เชิญเข้ารวมพิธี ประจำปีไหว้คุณครูเชิญองค์พระวิษณุกรรมมาสร้างโรงธรรมงานไหว้ครูสารเพียงตาเปิดเพื่อครูท่านคือผู้ประดิษฐ์มา กราบองค์อมรินทร์พระภูมินทร์องค์อินทราขอโปรดเสด็จมาร่วมช่วยเติมเพิ่มบารมี พระพรหมมาผู้สร้างโลกดับทุกโศกส่งสิ่งดี กำหนดนาให้พิธีมีแต่ความซึ่งมั่นคง เชิญเทพเชิญเทวีเชิญฤาษีมุนีดงพระยาครุฑผู้ดำรงอยู่เบื้องฟ้าวิมานแมนเชิญถึงท้าวเวสสุวรรณหัสกันทุกถิ่นแคว้นกรุงบาดาลในดินแดนมหาสมุทรสุดกูไกล พญานาคราชเชิญดำรัสเชิญดำรัสให้โชคชัยนาคนาคีมาดลใจ ให้โชคลาภทั่วทุกคนนะกุมารากุมารีเชิญทุกที่ในแดนดนนะขอชย ขอยนชมกุมารทุกตนนะสวยสะพรั่งไม่สางซา เชิญองค์พระมหากษัตริย์นะโปรดดำรัสพรหันษาบรรพบุรุษผู้นำพาเอกราชให้ชาวไทยแม้นองค์ใดไม่เอ่ยพระนามโมก้าวข้ามตามประสงค์เอ่ยนามทุกพระองค์ไม่เสร็จในวันเดียว ขอพรองค์พ่อองค์แม่ช่วยเพื่อแผ่ช่วยแลเลี้ยวร่างสังขารให้ปราดเปรียวสุขภาพให้แข็งแรง เชิญเชิญเชิญทุกท่านกราบเชิญ เชิญเชิญเชิญร่วมดำเนินเข้าสู่พิธี
มหาฤกษ์มหาชัย ณ บัดนี้ ครอบครัวคุณลักษพัฒน์คงสอน พร้อมด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายทุกร่างทุกสังขารทุกผู้ทุกนามที่ได้มาร่วมพิธีการงานบูชาครูประจำปีในการละครั้งนี้ ขอน้อมเกล้าอัญชุลีประดิษฐานพนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรโรจน์ เทพดาเจ้าจงเปรมปีปราโมทในสารน้อมจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเลืองเดชอีกทั้งเท้าไทยเทเว